สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Guest เป็นหนังปี สองพันสิบสี่ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพี่ชายสุดโหดล้างแค้นให้กับน้องสุดเนิร์ดที่ถูกบูลลี่จะพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ครอบครัวปีเตอร์สันที่ผู้เป็นแม่กำลังนั่งเหม่อลอยพอคิดถึงเคเลบลูกชายคนโตที่ถูกส่งไปรบอยู่ที่อัฟกานิสถานและในตอนนั้นเองเสียงกริ่งก็ดังมาจากทางหน้าประตูบ้านและเมื่อเธอออกไปดูก็ได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีท่าทีสุภาพและอ่อนโยนเขาอ้างว่าตัวเขาเองนั้นเป็นเพื่อนกับเคเลบที่ร่วมรบมาด้วยกันและเดินเท้ามาที่นี่หลายร้อยกิโลเพื่อมาแจ้งข่าวร้ายว่าเคเลบนั้นได้เสียชีวิตแล้วแน่นอนว่าผู้เป็นแม่ไม่ยอมเชื่อกับสิ่งที่ได้ยินอย่างแน่นอนเธอจึงเริ่มถามข้อมูลต่างๆจากชายแปลกหน้าจนได้รู้ว่าเขามีชื่อว่าเดวิดและเพิ่งจะปลดประจำการมาได้แค่ไม่กี่วันแถมเดวิดยังมีหลักฐานยืนยันว่าเขารู้จักกับเคเลบจริงๆนั่นคือรูปถ่ายที่อยู่ภายในบ้านนั่นเองแม่จึงต้องจำใจยอมรับความจริงว่าลูกของเธอได้เสียชีวิตไปแล้วเดวิดจึงกล่าวขอโทษที่ต้องเป็นคนนำข่าวร้ายมาทำลายความรู้สึกพร้อมกับขอตัวออกจากบ้านไปแต่แม่ก็ได้รั้งเขาเอาไว้และขอให้เดวิดพักอยู่ที่นี่ก่อนเพื่อเป็นมารยาทที่ดีกับเพื่อนของลูกชายซึ่งแอนนาลูกสาวคนกลางก็ดูเหมือนจะไม่ไว้ใจเท่าไหร่นะก่อนที่จะขอตัวออกไปทำงานและเป็นเวลาเดียวกับที่ลุกน้องชายคนเล็กเพิ่งจะเลิกเรียนและกำลังจะเดินทางกลับบ้านแต่ด้วยความที่ลุกนั้นเขาเป็นเด็กที่เงียบขรึมและไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครก็ทำให้พวกเด็กเกเรคอยกลั่นแกล้งเขาอยู่เป็นประจำและล้อเลียนว่าลุกเป็นเพศที่สามซึ่งเดวิดที่ได้เห็นบาดแผลเขาก็รู้ว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่ลุกอ้างไว้อย่างแน่นอนแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรและเลือกที่จะเงียบส่วนพ่อก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยไว้ใจเดวิดเช่นกันและคิดว่าอาจจะเป็นพวกสิบแปดมงกุฎที่มาแอบอ้างก็ได้เขาเลยคอยจับตาดูพฤติกรรมอยู่ตลอดจนในคืนนั้นเมื่อทั้งคู่ได้พูดคุยกันตามภาษาผู้ชายก็ทำให้พ่อยอมทลายกำแพงลงและไว้ใจเดวิดให้อยู่บ้านของเขาต่อได้ส่งผลให้ในวันรุ่งขึ้นเดวิดอาสาเป็นคนมารับลุกหลังเลิกเรียนพร้อมกับถามเขาว่าใครเป็นคนที่ซ้อมนายลุกเลยชี้ไปที่กลุ่มเด็กเกเรที่เป็นนักกีฬาประจำโรงเรียนพวกมันได้เดินหัวเราะกันอย่างสบายใจเพราะไม่มีใครที่นี่กล้าพอจะมีปัญหากับมันและเมื่อเดวิดได้ยินดังนั้นเขาก็ขับรถตามพวกมันไปจนถึงที่บาร์แห่งหนึ่งเขาสั่งเหล้าที่แรงที่สุดมาหนึ่งแก้วพร้อมกับค็อกเทลสีชมพูสำหรับสาวๆไปให้พวกเด็กเกเรที่นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งและนั่นก็ทำให้พวกมันไม่พอใจเป็นอย่างมากจนถึงขนาดกับเอาน้ำมาสาดใส่หน้าของเดวิดซึ่งเขาก็ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วเดวิดได้ใช้เหล้าที่แรงที่สุดสาดใส่หน้าของหัวโจกและจัดการซ้อมเด็กเกเรทุกคนจนหมอบลงไปกับพื้นเมื่อเจ้าของร้านจะเข้ามาช่วยเด็กพวกนั้นเดวิดก็บอกว่าถ้าอยากจะลองก็ได้เลยแต่อย่าลืมว่าคุณเพิ่งจะให้เด็กที่อายุไม่ถึงมาดื่มเหล้าภายในร้านนี้ทำให้เจ้าของร้านถึงกับเงียบและปล่อยให้เดวิดกับลุคเดินออกจากร้านไป จนเมื่อถึงที่บ้านแม่ก็ได้เห็นว่าลุคนั้นมีเลือดกำเดาไหลออกมาเพราะถูกต่อยจากเหตุการณ์ในบาร์เดวิดเลยช่วยแก้ตัวว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของเด็กวัยรุ่นและเขาจะช่วยสอนวิชาป้องกันตัวให้กับลุคเองจะได้ไม่ถูกใครรังแกอีกเมื่อแอนนาได้ยินแบบนั้นก็ทำให้เธอเริ่มไว้ใจเดวิดมากขึ้นและชวนให้เขาไปเที่ยวงานปาร์ตี้ด้วยกันจะได้ไม่น่าเบื่อจนเกินไประหว่างที่ต้องอาศัยอยู่ที่นี่ทำให้เดวิดได้พบกับคริสตินเพื่อนของแอนนาซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะแอบชอบเขาอยู่ซะด้วยทั้งสองคนจึงได้เริ่มทำความรู้จักกันก่อนที่แฟนเก่าของคริสตินจะเข้ามาทำลายบรรยากาศเพราะเขาต้องการจะขอเธอคืนดีเดวิดได้จัดการสั่งสอนแฟนเก่าของเธอจนเพื่อนๆต้องช่วยกันหิ้วปีกออกไปข้างนอกทำให้คริสตินประทับใจและชวนเขาขึ้นไปหาอะไรทำด้วยกันข้างบน หลังจากเสร็จกิจเดวิดก็ได้ใจของเครกพี่ชายของคริสตินไปเต็มๆเพราะไม่มีใครที่นี่กล้าพอจะมีเรื่องกับแฟนเก่าของเธอมันเลยชอบมารังควานทุกคนอยู่บ่อยครั้งเดวิดเลยถามเครกว่าพอจะหาปืนให้เขาได้ไหมเพราะอยากจะเอาไว้ป้องกันตัวซึ่งเครกก็ได้รับปากและบอกว่าจะรีบติดต่อกลับไปพอดีกับที่แอนนาและแฟนของเธอได้มีปากเสียงใส่กันนิดหน่อยเธอเลยชวนให้เดวิดกลับบ้านเพราะไม่อยากจะมีปัญหาต่อหน้าทุกคนเดวิดเลยทำหน้าที่เป็นพี่ชายขับรถพาเธอกลับมาที่บ้านอย่างปลอดภัยก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนอนแต่เมื่อถึงเช้าวันรุ่งขึ้นแอนนากลับได้ยินเดวิดแอบคุยโทรศัพท์กับใครบางคนเขาพูดว่ามีคนกำลังตามล่าตัวเขาและต้องการให้เปลี่ยนใบหน้าใหม่สำหรับการหลบหนีแอนนาจึงโทรไปที่กรมทหารเพื่อเช็คว่ามีชื่อเดวิดอยู่ในฐานข้อมูลหรือไม่แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับบอกให้รีบติดต่อไปที่หน่วยงานลับที่ทำงานเฉพาะกิจอย่างเร่งด่วนที่สุดเพราะว่าพวกเขากำลังต้องการตัวเดวิดเป็นอย่างมากเนื่องจากเหตุผลบางอย่างส่วนเดวิดเขาได้ไปที่เหมืองหินร้างเพื่อทำการซื้อขายปืนกับเครกตามที่นัดกันเอาไว้แต่หลังจากที่จ่ายเงินและเลือกปืนที่ต้องการเสร็จเดวิดกลับใช้มันฆ่าทุกคนที่นั่นทิ้งเพื่อจะเอาปืนทุกกระบอกมาเป็นของตัวเขาเองไม่นานนักแฟนของแอนนาก็โทรมาบอกเธอว่ามีคนพบศพของเครกถูกฆ่าอยู่ที่เหมืองหินเธอจึงรีบเดินทางมาหาคริสตินเพื่อปลอบใจเพื่อนรักที่เพิ่งจะสูญเสียพี่ชายไปและถือโอกาสนี้คุยเรื่องของเดวิดว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนดีอย่างที่คิดเพราะว่ากองทัพได้แจ้งกับเธอว่าทหารที่ชื่อว่าเดวิดนั้นได้เสียชีวิตไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วและเดวิดที่อยู่กับเราในตอนนี้นั้นมันคือใครกันแน่คริสตินเลยบอกให้แอนนาลองแอบดูเบอร์โทรศัพท์ที่เดวิดใช้โทรเมื่อเช้าดูเผื่อว่าจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกลับมาที่เดวิดเขากำลังสอนให้ลุครู้จักการป้องกันตัวเองถ้าศัตรูมันตัวใหญ่กว่าและเราสู้มันไม่ได้ก็ให้แอบไปบ้านของมันในตอนกลางดึกแล้วใช้ไฟเผาพวกมันทิ้งทั้งครอบครัว ทำให้ลุคที่ได้ยินรู้สึกแปลกๆกับคำแนะนำที่เขาได้รับก่อนที่แอนนาจะกลับมาที่บ้านและแอบเข้าไปในห้องนอนของเดวิดเพื่อแอบดูเบอร์โทรศัพท์ของเขาทั้งหมดและหนีออกไปจากห้องได้ทันก่อนที่เดวิดจะรู้สึกเอะใจและเดินเข้ามาดูแต่ไม่นานนักแอนนาก็ได้รับสายจากแฟนของเธออีกครั้งเพราะเขาเพิ่งจะถูกจับในคดีฆ่าคนตายเนื่องจากตำรวจได้พบปืนที่ใช้สังหารเครกอยู่ในรถของเขาและที่บ้านก็ยังได้พบยาเสพติดอีกจำนวนมากทำให้แฟนของเธอต้องถูกจับกุมตัวในทันทีแม้ว่าแอนนาจะรู้ดีว่ามันไม่ใช่ฝีมือของแฟนเธอก็ตามแต่ก็ต้องจำนนด้วยหลักฐานที่มัดตัวเขาจนดิ้นไม่หลุดทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเลยทำให้เธอทนต่อไปไม่ไหวและเอาเรื่องทั้งหมดมาบอกกับพ่อและแม่ต่อหน้าเดวิดเพื่อจะให้พวกเขาขับไล่เดวิดออกไปแต่เดวิดก็มีเหตุผลที่ฟังขึ้นเขาอ้างว่ามันเป็นความลับของราชการที่ต้องปิดบังตัวตนของเขาเพราะกลัวว่าเดวิดจะถูกทำร้ายพร้อมกับแสดงป้ายห้อยคอในตอนที่เขาออกรบให้ดูส่วนเรื่องที่แฟนของเธอต้องติดคุกนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่พวกขี้ยาขาดผลประโยชน์และทะเลาะกันเองซึ่งมันก็ทำให้พ่อและแม่เชื่อเดวิดอย่างสนิทใจและบอกให้แอนนาเป็นฝ่ายต้องขอโทษส่วนทางหน่วยงานลับตอนนี้พวกเขากำลังเดินทางมาหาเดวิดโดยตามมาจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือนั่นเองและดูเหมือนว่าจะมีแค่ลุคเท่านั้นที่เชื่อว่าแอนนาพูดเรื่องจริงเธอจึงได้บอกให้น้องชายช่วยหาข้อมูลจากเบอร์โทรศัพท์ที่เดวิดใช้โทรจะได้เอามายืนยันกับพ่อและแม่ได้ลุคจึงใช้โน้ตบุ๊กค้นหาข้อมูลที่โรงเรียนและเจอว่าเบอร์ที่แอนนาให้นั้นเป็นของหมอศัลยกรรมแต่เด็กเกเรก็ยังแกล้งเขาไม่เลิกมันล้อลุกว่ากำลังหาข้อมูลการแปลงเพศเป็นกระเทยอยู่หรอทำให้ลุกหมดความอดทนและสาวหมัดใส่หน้าของมันอย่างจังส่งผลให้เขาต้องถูกส่งตัวเข้าห้องปกครองในทันทีเดวิดและแม่เลยต้องเดินทางมาคุยกับผู้อำนวยการพอลุกกำลังจะถูกไล่ออกเนื่องจากใช้ความรุนแรงที่โรงเรียนเดวิดเลยพูดสวนกลับไปว่าถ้าไล่เด็กคนนี้ออกก็เตรียมตัวเป็นข่าวใหญ่ได้เลยผมจะให้แม่ยื่นฟ้องคุณที่ปล่อยให้มีการบูลลี่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแถมยังจะไล่เด็กที่โดนกระทำออกคิดดูให้ดีละกันว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงและนั่นก็ทำให้ผู้อำนวยการต้องเปลี่ยนคำตัดสินใหม่ในทันทีและให้ลุคโดนกักบริเวณหลังเลิกเรียนเป็นเวลาหนึ่งเดือนแทนซึ่งมันก็ทำให้เดวิดได้ใจของลุคไปเต็มๆจนเขาบอกทุกอย่างที่รู้มาจากแอนนาให้ฟังเดวิดจึงต้องวางแผนทำบางอย่างเพื่อไม่ให้ความจริงถูกเปิดเผย ในเวลาต่อมาขณะที่แม่กำลังตากผ้าที่ซักเอาไว้อยู่นั้นรถของหน่วยงานลับก็ได้มาจอดที่หน้าบ้านพวกเขามาพร้อมกับอาวุธครบมือและถามหาชายที่มีชื่อว่าเดวิดแต่แม่ก็ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรเดวิดก็เดินออกมาพอดีพร้อมกับใช้ปืนสังหารคนที่อยู่แถวนั้นไปหลายคนจากนั้นเขาก็แอบเข้าไปอยู่ในบ้านเพื่อหลบกระสุนที่กระหน่ำยิงเข้ามาแต่ก็พลาดถูกยิงเข้าที่ขาไปหนึ่งนัดทำให้แม่ที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรีบเข้าไปถามเดวิดว่าทำไมเขาถึงถูกตามล่าเดวิดจึงตอบว่าเรื่องมันยาวเกินกว่าจะอธิบายได้พร้อมกับใช้มีดแทงใส่แม่จนเสียชีวิตจากนั้นเขาก็ใช้รถของครอบครัวขับหนีออกไป โดยยิงยางรถของหน่วยงานลับจนแตกทุกคันเพื่อไม่ให้ถูกตามตัวได้แต่ด้วยความเร่งรีบเดวิดก็ได้ขับมาชนกับรถของพ่อที่กำลังขับกลับบ้านอย่างแรงแถมยังใช้ปืนยิงพ่อจนเสียชีวิตก่อนที่จะหนีไปทางไร่ข้าวโพดหัวหน้าหน่วยเลยขอยืมรถของชาวบ้านและรีบเดินทางมาหาแอนนาที่กำลังทำงานอยู่เขาแสดงตัวว่าเขาเป็นสารวัตรทหารและขอให้แอนนาช่วยมากับเขาอย่างเร่งด่วนที่สุดแต่หลังจากที่แอนนาออกไปได้ไม่นานเดวิดก็เดินทางมาที่ร้านของเธอและถามคริสตินว่าแอนนาอยู่ที่ไหนคริสตินก็ช่วยปกป้องเพื่อนโดยการตอบว่าไม่รู้เดวิดเลยชักปืนขึ้นมายิงใส่เธอในทันทีตามมาด้วยระเบิดมืออีกสองลูกที่ทำลายร้านนี้ไปพร้อมกับลูกค้าที่เป็นพยานทุกคนเหมือนว่าเดวิดนั้นจะจงใจฆ่าทุกคนที่รู้เรื่องของเขากลับมาที่แอนนาหัวหน้าหน่วยกำลังพาเธอไปที่โรงเรียนเพื่อรับตัวน้องชายไปยังที่ที่ปลอดภัยโดยระหว่างทางเขาได้บอกความจริงกับเธอว่าพ่อและแม่ของเธอได้ถูกเดวิดฆ่าไปแล้วและเดวิดนั้นก็ไม่ใช่คนธรรมดาแต่เขาถูกสร้างขึ้นให้เป็นทหารดัดแปลงที่ฉลาดและแข็งแกร่งที่สุดซึ่งด้วยความฉลาดนี้ก็ทำให้เขาสามารถหลบหนีมาได้และเผาเหยื่อนับสิบจนไหม้เกรียมเพื่อจัดฉากให้ตำรวจคิดว่าเขาตายไปแล้วและเมื่อมาถึงที่โรงเรียนก็ได้พบกับลุคที่ถูกกักบริเวณหัวหน้าเลยจะรีบพาทั้งคู่ไปยังที่ปลอดภัยแต่ทันใดนั้นไฟก็ได้ดับลงพร้อมกับหัวหน้าที่ถูกเดวิดฆ่าในเวลาต่อมาทั้งสองพี่น้องเลยพากันหนีตายออกไปจากที่นี่แต่ประตูก็ถูกล็อกเอาไว้ด้วยโซ่อย่างแน่นหนาซึ่งอีกไม่นานเดวิดก็ต้องเจอพวกเขาอย่างแน่นอนแอนนาเลยพาลุคไปหาที่ซ่อนตัวและสั่งให้เขาห้ามออกมาเด็ดขาดจนกว่าตำรวจจะมาถึงส่วนเธอจะเป็นคนจัดการกับเรื่องนี้เองเพราะมันเป็นคนที่ฆ่าพ่อและแม่ของพวกเราแอนนาได้เก็บปืนจากศพของหัวหน้าและใช้มันยิงใส่เดวิดจนเขาร่วงลงไปนอนกับพื้นแต่เดวิดก็ยังไม่ตายและตรงเข้ามาทำร้ายเธอจนปืนลั่นไปโดนหลอดไฟทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นเดวิดได้คลานขึ้นมาบีบคอเธอเพื่อหวังจะฆ่าให้ตายและในตอนนั้นเองลุคก็ได้ใช้มีดแทงเดวิดจากทางด้านหลังและซ้ำไปอีกครั้งที่หน้าอกจนถึงแก่ชีวิตหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้รับความช่วยเหลือและเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหมดกำลังจะจบลงได้ดีแต่ทว่าก็ได้มีนักดับเพลิงคนหนึ่งเดินสวนออกมาแววตาของเขาดูคุ้นเคยเป็นอย่างมากบวกกับท่าเดินกระเพกที่ราวกับเพิ่งได้รับบาดเจ็บมามันก็ทำให้แอนนามั่นใจได้ว่าชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเธอคือเดวิดอย่างแน่นอนและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือเดวิดนั้นเขาเป็นมนุษย์ทดลองที่หน่วยงานลับสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการรบกับศัตรูแต่ด้วยความฉลาดเขาก็หลบหนีออกมาได้สำเร็จและติดต่อกับหมอศัลยกรรมใบหน้าเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองจะได้ไม่ถูกตามตัวได้แต่เมื่อแอนนาพยายามจะเปิดเผยความลับของเขาเดวิดก็จำเป็นต้องฆ่าทุกคนเพื่อให้ตัวเขาปลอดภัยแต่สุดท้ายแล้วเดวิดก็ยังไม่ตายเขาอาจจะหนีไปเพื่อเปลี่ยนใบหน้าใหม่อีกครั้งและกลับมาล้างแค้นแอนนาอีกก็เป็นได้ คะแนนของหนังเรื่องนี้จากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดเจ็ด คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ